คำว่าเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น เวลาเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อทุกคน ทุกปัญหานะ ถ้าเราไปดูดีๆนะ ลึกลงไปอ่ะมันจะเป็นปัญหาความสัมพันธ์เกือบทั้งหมดเลย เพราะนั้นปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นปัญหาที่เรามองอีกฝ่ายไม่ได้ถูกต้องตามหลักที่แท้จริง เรามองผิดอย่างเช่นปัญหามือที่3แบบเนี้ยเราไปมองว่าสามีไม่รักเราที่เขาไปมีผู้หญิงอื่นอ่ะมันไม่ใช่ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่มันไปเติมพลังงานที่มันขาด เพราะนั้นพอเราเข้าใจผิดข้างในของเรามันจึงเจ็บ เช่นเราบอกว่าเรามันด้อยค่าเรามันไม่สวย เรามันถูกหักหลัง แล้วมันก็กลายเป็นจุดดำในจิตใต้สำนึก พอมันเป็นจุดดำในจิตใต้สำนึกเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยไม่กล้าที่จะทำอะไรบางอย่าง แล้วมันเกิดความกลัวความกังวลนะ เพราะฉะนั้นในการแก้เนี่ยเราต้องแก้ที่วิธีคิดที่เรามีต่อทุกคนในเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยเขาเรียกว่าการปลดล็อก การปลดล็อกที่ผมทำอยู่เสมอการ coaching หรืออะไรก็ตาม สมองของเรานะมันถนัดสุดคือคิดแบบย้อนกลับเขาเรียกว่า reverse engineering อ่ะคือคิดย้อนกลับว่าไอ้ที่เราเจ็บปวดอ่ะเพราะว่าเราให้ข้อสรุปอะไรบางอย่าง แต่ถ้าเราไปเปลี่ยนข้อสรุปที่เราเจ็บปวดอ่ะความเจ็บปวดหายเหมือนเราไปปลดล็อกความเจ็บปวดของตัวเองออกไป แล้วเครื่องยนต์เราก็กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเราไม่ไปปลดล็อกในอดีตที่เราเคยเจ็บปวดเกิดอะไรขึ้น เราจะไปใช้สมองเพื่อประเมินความเสี่ยงในอนาคต และนั่นแหละก็ทำให้เราไปไม่ถึงไหนไง คิดเยอะคิดมากกลัวโน่นกลัวนี่ไม่กล้าออกมาพูดไม่กล้ามาทำการที่เราคิดเยอะตรงเนี้ยเพราะนั่นหมายความว่าเรามีปมในอดีต ซึ่งปมในอดีตถ้ามันถูกปลดล็อกเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับเวลาเราเจอปัญหาเดิม เราจะไม่เจ็บกับเรื่องเดิม เราจะซิกแซกได้ถูกต้อง และเนี่ยคือความทรงพลังของการที่เราเข้าไปแก้ตรงนี้ของตัวเอง มันทำให้เราเดินไปข้างหน้าโดยที่เหมือนมีระบบอัตโนมัติโดยที่ไม่ไปชนสิ่งกีดขวางเก่า เพราะว่ามันทำการเรียนรู้เก่าแล้วแต่ถ้าไม่ทำการเรียนรู้มันก็จะเกิดอาการแบบระแวงกลัวกังวล แล้วก็หยุดให้คิดตัดสินใจหยุดให้คิดตัดสินใจหยุดให้คิดตัดสินใจ และโดยส่วนใหญ่มันก็จะทำให้เกิดการหนีออกไป